สวัสดีครับไฟฟ้าบางเลนปัญญารับสายยินดีบริการครับผมครับผมบริเวณไหนครับผม ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมส่งช่างไปตรวจสอบให้ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
เมื่อผู้รับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องแล้ว จะเข้าไปค้นหาข้อมูลใน PEA Map เพื่อแจ้งช่างเข้าพื้นที่ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น
รถศูนย์เก้าบางเลนจากไฟฟ้าบางเลนครับ
รถศูนย์เก้าต่อบางเลนครับ
ครับรับแจ้งไฟดับหนึ่งรายการครับผม
รับได้ครับ เดี๋ยวศูนย์เก้าเข้าดำเนินการตรวจสอบให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อรถแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องเข้าถึงพื้นที่หน้างาน จะต้องตั้งกรวยจราจร และเปิดสัญญาณไฟวับวาบในพื้นที่จราจรคับคั่ง ก่อนปฏิบัติงานจะมีการทำ เค วาย ที Safety Talk ค้นหาจุดอันตราย สวมใส่ชุดฮาร์เนสเป็นอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูงเมื่อใช้รถกระเช้า และใช้ฮุกยึดเกี่ยวกับบูมกระเช้าไว้ สวมใส่ พี พี อี อุปกรณ์ป้องกันให้ครบถ้วนก่อนขึ้นปฏิบัติงานทุกครั้ง
วันนี้แจ้งไฟดับไปใช้เวลานานไหมครับกว่าไฟฟ้าจะเข้ามาถึง
ไม่นานค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับไฟฟ้าบางเลน จากที่เคยใช้บริการ
ดีค่ะ บริการดีค่ะ
วันนี้แก้ไฟไวไหมครับ
ไวค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ